สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปเดินเล่นรอบๆบ้านเรานะคะ ไกด์คนเดิมพี่หมีของเรานะคะ ไปกันเลย
Lisa.
<laughs>
อือฮึลิซ่าลิซ่า
No.
เห็นเราแต่งตัวแบบนี้นะคะ วันนี้หนาวมาก -14 องศาค่ะคุณ เพิ่งเดือน November พฤศจิกายนนะคะ อุณหภูมิก็ลงไปถึง -14 นะคะ ดูเพื่อนบ้านเราก็ไม่ต่างกันนะคะ ห่อหุ้มร่างกายมาอย่างดีนะคะ หนาวมาก หนาวมากวันนี้นะคะ จำได้วันแรกที่มาถึงรัสเซียนะคะ ที่มอสโกเนี่ยประมาณ
Sunny.
+17 +18 องศานะคะ เมื่อเดือนกันยายนนะคะ ตอนนี้เดือนพฤศจิกายนก็ประมาณ 2 เดือนนะคะ 2 เดือนผ่านไป ลงไปถึง -14 นะคะ ช่วงกลางคืนนี่ คือ -17 นะคะ
It's harder to go back
เมื่อ
wearing normal
ต้นเดือน
shoes.
พฤศจิกายนนะคะ พี่หมีบอกได้รองเท้าใหม่มานะคะ
อืม
<laughs> รองเท้าก็ต้อง เปลี่ยนนะคะ
So heavy.
เสื้อโค้ท เสื้อกันหนาวเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่าอุณหภูมิเปลี่ยนไปเร็วมากนะคะ ก็หิมะก็เริ่มตกแล้วนะคะ ทั้งคืนเลย ก็จะเห็นสองข้างทางเนาะ ปกคลุมไปด้วยหิมะ อันนี้คือเริ่มตกแค่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเดินเล่นนะคะ ไปชมโบสถ์ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ เป็นโบสถ์ออร์โธดอกซ์ ก็เดินจากบ้านไปตามเส้นทางแล้วก็เดินกลับตามเส้นทางสีเขียวนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ
You need to
น่าจะสัก 20 นาทีนะคะ ส่วนสีแดงตรงนี้นะคะ ก็คือบึงที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะคะ ก็เริ่มจะแข็งและเดี๋ยวเราจะกลับไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนที่แข็งตัวเต็มที่เนาะ
<laughs>
Oh, see?
เดินไปเดินมาก็ลมแรงนะคะ
Wind protection.
ก็ต้องใส่หมวกกันนิดนึงนะคะ หนาวมาก <laughs>
Oh, it's Lisa.
หมวกอันนี้นะคะ
Uh-huh.
ขนนะคะ ทำจากสุนัขจิ้งจกนะคะ อย่างที่เคยโชว์ในวิดีโอก่อนๆหน้านี้นะคะ ในมอสโกเนาะ ก็จะมีทางลาดแบบนี้นะคะ ทุกที่เลย ที่ krasnoyarsk ก็มีเหมือนกันนะคะ สำหรับรถเข็นเด็กหรือว่าจักรยานเนาะ ซึ่ง เดลิเวอรี่นะคะ พวก food อะไรต่างๆ
Do you freeze your leg?
อาหารนะคะ เขาก็จะใช้จักรยาน
What?
เป็นหลักเนาะ
Your leg?
พอเจอบันไดแบบเนี้ย
Okay.
เขาก็จะทำทางลาดให้เนาะ ให้ทุกคนแบบสัญจรสะดวกนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบเอื้ออำนวยมากให้คนแบบเดินหรือว่าใช้จักรยานอะไรเงี้ยค่ะ แทนการใช้รถเนาะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มีทุกที่เลยเนาะ ถ้ามีบันไดก็จะมีทางลาดแบบนี้ให้ตลอดเลยนะคะ เข็นรถเข็นเด็กนะคะ เข็นลูกเดินเล่นนะคะ ไปได้ทุกที่เลยนะคะ สะดวกสบายมากนะ
You warm?
Yes. It's a bit of my leg. Oh. But it's okay.
How about feet?
It's still okay.
I think with these shoes that are not so you still can hold it for some time, maybe 15 minutes. But when it gets to you and you can't do anything. No, don't run.
ระหว่างทางนะคะ เราก็เจอแก๊งนกพิราบค่ะคุณ ไม่แน่ใจนะว่าอยู่กันได้ยังไงนะคะ วันนี้ก็คือ-14นะ <laughs> หนาวกว่าในตู้เย็นอีกนะคะ
See the
เขาก็อยู่กันได้คงชินแล้วอะนะคะ
hiding.
พวกสัตว์ เล็กสัตว์ใหญ่ที่อยู่แถวนี้เนาะ ความดีงามของ รัสเซียอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีพื้นที่ที่แบบ สีเขียวนะคะ ให้ปลูกต้นไม้เนี่ยเยอะมากนะคะ อย่างเช่นบริเวณนี้เป็นต้นนะคะ โทเรบัส รถบัสนะคะ พี่หมีบอกว่ามีเครื่องทำความร้อนนะคะ ไม่ต้องกลัวจะแข็งนะ ขึ้นได้สบายๆเลย เข้าไปแล้วก็อุ่นเลยนะคะ <laughs> แต่เรายังไม่เคยนั่งรถบัสนะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะไปนั่งรถบัสเที่ยวรอบเมืองกันนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเดินเล่นกันก่อน ขวามือเรานะคะ เป็นตู้เก็บของนะ เหมือนที่เคยโชว์ไปในวิดีโอก่อนๆนะคะ ของคนรัสเซียนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่ค่อยมีคนใช้แล้วค่ะ ก็คือถูกทิ้งร้างนะคะ อยู่ในเมืองแบบนี้เนาะ ยิ่งเดินก็ยิ่งหนาวนะคะ แต่ก็นะ อากาศดีนะคะ วันนี้แดดออกก็ต้องมารับแสงแดดอุ่นๆกันสักหน่อยเนาะ สังเคราะห์วิตามินดีนะคะ <laughs> <laughs> ก็ถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย อุณหภูมิก็ประมาณบวก4องศานะคะ ตลอดทั้งเดือนเลย บวก4บวก5ประมาณเนี้ยค่ะ ตลอดทั้งเดือนเลย แต่พอมาพฤศจิกายนปุ๊บนะคะ ลงไปนะ ดิ่งเลยนะคะ -14 ช่วงกลางคืนเนี่ยลงไปถึง-17นะคะ ตอนเราพูดนะคะ ควันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ สนุกมากนะ <laughs> ไม่ต้องถามนะคะว่าหนาวขนาดไหนนะคะ <laughs> โผล่ไปแต่ลูกตากับจมูกขนาดนั้นนะคะ หนาวมาก หน้าชาเลยนะคะ ด้านขวามือนะคะ เริ่มเห็นโบสถ์ของเราแล้วนะ เราก็ใกล้เข้าไปทุกทีนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ เดินค่ะ เดินค่ะ อีกนิดเดียวก็จะถึงโบสถ์แล้ว ปกติเวลาผ่านแถวนี้นะคะ ก็จะเห็นคนแบบจูงน้องหมานะคะ มาเดินเล่นตลอดนะ แต่ว่าวันนี้อุณหภูมิน่าจะแบบเปลี่ยนแปลงเร็วนะคะ <laughs> คุณเจ้าของทั้งหลายก็เลยยังไม่พาเจ้าตูบออกมาเดินนะคะ น่าจะต้องแบบรอให้ปรับอุณหภูมิได้แป๊บนึงนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้นิยมแบบให้น้องหมาน้องแมวใส่เสื้ออะไรกันขนาดนั้นนะคะ ก็มาเดินแบบตัวเปล่าเลยเนาะ พอลบปรับอุณหภูมิแบบเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆ ก็อาจจะลำบากสำหรับน้องๆนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องศาสนาเนาะของคนรัสเซียนะคะ ก็ตามรูปนี้เลยนะคะ ปี 2005 ที่เขาสำรวจมานะคะ 53% นะคะ คนรัสเซียเนี่ยนับถือ ออร์โธดอกนะคะ คริสเตียนออร์โธดอก ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยเราจะเห็นเป็นคาทอลิกนะคะ โรมันคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์ซะมากกว่านะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะนับถือออร์โธดอกกันนะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะ 27% ก็คือเป็นกลุ่มคนที่ไม่นับถือศาสนานะคะ นับถือตัวเองนะ พี่บีก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เป็นคนไม่มีศาสนานะคะ นับถือตัวเองเท่านั้นและ science หรือว่าวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็น่าสนใจดีทีเดียวนะคะ ต่างกับประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยนี่ประมาณแบบ 70% ไหมที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ เดินมาใกล้ถึงแล้วนะคะ โบสถ์ของเรา เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะ ดูข้างในกันดีกว่า บรรยากาศด้านในนะคะ วันนี้ก็คือไม่มีคนเลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นประชาสัมพันธ์นะคะ ติดต่อ แล้วก็คือไม่ใช่วันอาทิตย์นะเนาะ ปกติเขาก็จะมาโบสถ์กันวันอาทิตย์นะคะ พาเด็กๆมาเรียนพระคัมภีร์มาอะไรเงี้ย ทำกิจกรรมทางศาสนากันในวันอาทิตย์นะคะ แต่วันที่เรามาเนี่ยรู้สึกจะเป็นวันพุธนะคะ ก็มาเดินชมรอบๆเฉยๆ เราจะไม่เข้าไปข้างในนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ เหมือนเรามาเดินออกกำลังกายนะคะ ก็พาทุกคนมาชมนะคะ โบสถ์ออร์โธดอกนะคะ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะ คือถ้าหิมะปกคลุมแบบขาวไปมากกว่านี้ก็น่าจะสวยกว่านี้นะคะ ก็จะแบบสะท้อนแสงแดดได้ดีนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะ สวยงามนะคะ ด้านบนสุดอาจจะเป็นระฆังนะคะ เป็นระฆัง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ เราจะชวน คุณพ่อคุณแม่มาเนาะ ก็จะได้ดูบรรยากาศข้างในกันวันอาทิตย์นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนับถือออร์โธดอกซ์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่หมีเขาไม่นับถือก็เลยเราก็ยังไม่มีโอกาสได้มาโบสถ์กันเลยนะคะ <laughs> รอไปก่อนนะ รอโอกาสเหมาะๆนะคะ ชวนคนที่นับถือจริงๆเนาะ ค่อยมากันวันอาทิตย์ แล้วก็มาดูบรรยากาศข้างในนะคะ พี่หมีบอกฉันก็มาเดินเล่นเฉยๆแหละ ฉันไม่เคยมาทำกิจกรรมทางศาสนาอะไรกับเขาหรอกนะ <laughs> เป็นคนป่านะคะ เดินไปเดินมาก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ ขาเราก็จะแข็งแล้วนะคะ <laughs> ก็ ให้ไวเลย ให้ไวเลย เดินกันอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะวนกลับบ้านนะคะ ไม่ไหวแล้วหนาว พี่มีเริ่มเอาถุงมือออกมาใส่นะคะ <laughs> ขนาดคนท้องถิ่นนั่นนี่ยังหนาวขนาดนี้นะคะ ก็เนาะ หิมะแรกๆนะคะ ตอนที่ตกเนี่ยคือมันจะยังไม่แน่นมากนะคะ เวลาเราเดินก็จะมีเสียงเนาะ พี่มีบอกลองเดินดูนะคะ สนุกนะคะ หิมะแรกทุกคนก็จะตื่นเต้น โดยเฉพาะ
Пойдем, пойдем.
คนเมืองร้อนอย่างเรานะ
Ага.
<laughs> ข้อควรระวังนะคะ ก็คือบนถนนเนี่ย ถ้าหิมะยังไม่หนามากนะคะ มันจะลื่นมากค่ะคุณ มันจะเหมือนละลายแล้วกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ปกคลุมนะคะ เดินนี่คือต้องระวังมากนะคะ อาจจะลื่นล้ม หัวแตกได้นะคะ
Хруст свежий.
เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ เปรียบเทียบเดือนตุลาคมนะคะ ที่เรามาช่วงที่ใบไม้เริ่มแบบ ร่วงนะคะ เทียบกันเนาะ กับตอนนี้นะคะ ใบไม้ร่วงไปหมดแล้วนะคะ ต้นไม้ก็เหลือแค่ต้น เห็นรถยนต์จอดแบบนี้นะคะ ปกติแล้วอะ ถ้าใครที่เขาพอมีกำลังทรัพย์เขาจะไปเช่าโรงจอดรถนะคะ ที่มันสามารถทำความร้อนได้นะคะ แต่ถ้าที่จอด ถ้าเขาไม่มีจริงๆ จอดในลานแบบนี้ พอหิมะเริ่มตกอากาศเย็นๆติดลบเนี่ย เขาจะต้องแบบสตาร์ทรถเรื่อยๆนะคะ ทุก 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะมีรีโมทเนาะ กดได้หรือว่าตั้งเวลาสตาร์ทได้นะคะ เพื่อไม่ให้พวกแบบน้ำระบบน้ำอะไรเงี้ยมันแข็งนะคะ เขาก็จะมี ความที่แบบต้องดูแลเป็นพิเศษเนาะ มากกว่าเมืองร้อนอย่างเรานะ นี่ก็จะเป็นรูปนะคะ ที่เรามาเดือนตุลานะ เทียบกับตอนนี้ ตอนนั้นคือสวยมากเลยคุณ ผ่านไปแค่เดือนเดียวนะคะ ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ ลากันไปด้วยภาพนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ